มาถึงเรื่องสุดท้ายของ EP ที่บอกว่า HR ในวันนี้จะต้องคิดและลงมือทำอย่างไรสัก 5 อย่างนะครับ ที่จะ ทำให้องค์กรเนี่ยมีขีดความสามารถในการแข่งขัน แล้วก็พนักงานเนี่ยสามารถ contribute ให้กับ องค์กรเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญของความสำเร็จขององค์กรไปได้นะฮะเราคุยไป 4 เรื่องก่อนหน้าแล้วนะครับ เรื่องสุดท้ายก็จะเป็น เรื่องที่ว่าทำยังไงครับ คนที่ทำงาน HR อย่างท่านทั้งหลายที่ฟัง HR Competence Podcast อยู่เนี่ย จะทำให้พนักงานเขาสนับสนุนความสำเร็จขององค์กรจริงๆ ถ้าสังเกตดูนะครับว่า ถ้าพูดถึงการสนับสนุนความสำเร็จขององค์กรเนี่ยมันคือการบริหารผลการปฏิบัติงานขององค์กร และการบริหารผลการปฏิบัติงานของพนักงานแต่ละคนที่ต้องสอดคล้องกับเป้าหมายขององค์กรถูกต้องไหมครับ ดังนั้น สิ่งที่ HR จะต้องดำเนินการเริ่มต้นเลยก็คือ HR คงจะต้องกำหนด หลักเกณฑ์วิธีการกำหนดเครื่องมือแนวทางแบบฟอร์มอะไรต่างๆแล้วครับที่เกี่ยวข้องกับการบริหารผลงานที่เรียกว่า performance management กันอย่างเป็นเรื่องเป็นราวนะครับ ปกติแล้วเนี่ยเวลาพูดคุยถึงเรื่องของการบริหารผลงานเนี่ยมันก็จะเริ่มต้นจากการตั้งเป้าหมายผลงานที่คาดหวังแหละครับ แน่นอนเป้าหมายหรือ objective ที่องค์กรต้องการอย่างชัดเจนเนี่ย ไม่ว่าจะใช้วิธีการบริหารผลงานแบบใดก็แล้วแต่เนี่ยนะครับมันก็จะช่วยให้ องค์กรเนี่ยเดินไปในทางที่มันสอดคล้องกับวิสัยทัศน์และพันธกิจแต่แน่นอนว่าเป้าหมายที่กำหนดขึ้นน่ะมันจะต้องเป็นเป้าหมายที่กำหนดขึ้นมาแล้วสอดคล้องกับวิสัยทัศน์และพันธกิจขององค์กรสอดคล้องกับสิ่งที่องค์กรต้องการเดินต้องการเป็นด้วยนะฮะ เมื่อมีเป้าหมายแล้วเราต้องมาดูแหละครับว่าตัวชี้วัดมันคืออะไรตัวชี้วัดผลลัพธ์ของงานที่ต้องการจะให้เป้าหมายบรรลุเนี่ยมันคืออะไรแล้วก็ถ่ายทอดสื่อสารกันลงมาก่อนที่จะไปกำหนดเป็น action plan ไปกำหนดเป็น activity ของการปฏิบัติงานใดๆต่อไปเนี่ยนะครับอันนี้เป็นส่วนสำคัญมากเลยนะครับ อย่าลืมว่าเมื่อกำหนดเป้าหมายผลลัพธ์ของงานและอย่าลืมกำหนดเป้าหมายผลลัพธ์ของการพัฒนาบุคลากรด้วยครับเราอยากให้พนักงานทำงานได้เนี่ยเราต้อง make sure ว่าพนักงานเนี่ยมีความรู้ทักษะมีพฤติกรรมที่มันเอื้อที่มันเหมาะสมเพียงพอกับการทำงานในหน้าที่ของเขาให้บรรลุนะครับ ดังนั้น เวลากำหนดเป้าหมายงานใดๆแล้วเนี่ยองค์กรก็มักจะกำหนดเป้าหมายการพัฒนาบุคลากรโดยการทำแผนพัฒนาบุคลากรเป็นรายบุคคลที่เรียกว่า Individual Development Plan หรือว่า IDP ประกบตามไปด้วยนั่นเองนะฮะ คราวนี้ เมื่อพนักงานลงมือทำงานเนี่ยหน้าที่หนึ่งของคนที่เป็น HR ก็คือหน้าที่ในการสนับสนุนบรรดาเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆนะครับผ่านทางหัวหน้างานผ่านทางกระบวนการระบบงานต่างๆของ HR เพื่อสนับสนุนให้เขาสามารถทำงานได้สำเร็จ โดยเฉพาะทักษะฝีมือของคนที่เป็นผู้บังคับบัญชาเนี่ย HR จะต้องหมั่นเลยนะฮะต้องบอกว่า ต้องฝึกอบรมฝึกฝนพัฒนากันอย่างจริงจังเป็นเรื่องเป็นราวเพื่อทำให้คนที่เป็นหัวหน้างานเนี่ยสามารถบริหารจัดการ ให้ผลลัพธ์ของงานมันเกิดขึ้นตามเป้าหมายของหน่วยงานและทำให้เป้าหมายขององค์กรมันบรรลุได้นะครับอย่าลืมนะครับอันนี้เป็นส่วนสำคัญมากคุยฟังใน 2-3 EP ก่อนหน้าแล้วครับว่า เวลาเราพัฒนาบุคลากรเนี่ย ไม่จำเป็นที่เราจะต้องไปหว่านเม็ดเงินสำหรับการพัฒนาพนักงานทุกๆคนในองค์กรนะครับแม้แต่กฎหมายเองเนี่ยกฎหมายพัฒนาฝีมือแรงงานยังบอกว่าให้เราฝึกอบรมมาประมาณสัก 50% ในช่วงโควิดเนี่ยลดเหลือ 10% ด้วยซ้ำไปของจำนวนพนักงานลองนับหัวแล้วก็ไม่นับซ้ำกันนะครับดังนั้นแล้วเนี่ย มันต้องโฟกัสว่าเราจะพัฒนาบุคลากรกลุ่มใดและกลุ่มที่ควรโฟกัสกลุ่มแรกก็คือกลุ่มที่เป็นผู้นำคนที่เป็นหัวหน้างานเป็นผู้จัดการในหน่วยงานนี้แหละนะครับ แน่นอนว่า คนกลุ่มนี้เขาจะมีบทบาทสำคัญอย่างมากกับการสื่อสารกับการพูดคุยกับการบริหารผลงานของพนักงานรวมทั้งการให้คำปรึกษาแนะนำเพื่อปรับปรุงผลงานของลูกน้องเขาด้วย สังเกตดูนะครับว่าเวลาที่พนักงานคนหนึ่งเนี่ยทำงานแล้วไม่ได้ผลดีเนี่ย ผมว่าปัญหาในเรื่องของความรู้และทักษะคือเขาไม่เชี่ยวชาญเขาไม่ค่อยมีความรู้มันไม่ค่อยเยอะมากเท่ากับปัญหาที่เกิดขึ้นว่าคนทำงานที่มันไม่ได้ผลดีเพราะ attitude มันไม่ได้ ทัศนคติหรือพฤติกรรมการทำงานมันไม่ได้นะครับดังนั้นคนที่เป็นหัวหน้างานเนี่ยก็ต้องไปดูแหละว่าถ้าเกิดสมมติลูกน้องของตัวเขาเนี่ย เขาทำงานแล้วไม่ได้ผลเนี่ยมันเกิดจากอะไรกันแน่เราจึงต้องออกแบบการประเมิน ที่เรียกว่าการประเมิน competency gap assessment หรือการประเมินช่องว่างของทักษะกับพฤติกรรมการทำงานที่เราต้องการจากการทำงานก็แปลว่า HR เราเองจะต้องสนับสนุนให้หน่วยงานเนี่ยเขา define หรือกำหนดให้ชัดๆว่าในตำแหน่งงานต่างๆเนี่ย จะต้องมีความรู้จะต้องมีทักษะจะต้องมีพฤติกรรมการทำงานอย่างไรที่พึงประสงค์ที่คาดหวังนะครับเพื่อให้พนักงานเนี่ยสามารถทำงานได้เรื่องของเรื่องนะครับเพื่อให้พนักงานเนี่ยสามารถรู้ว่าตัวเองจะถูกคาดหวังในเรื่องของทักษะและพฤติกรรมอย่างไรก็จะช่วยให้การบริหารจัดการมีประสิทธิภาพมากขึ้นและการทำงานของคนทำงานก็จะสนับสนุนการเติบโตขององค์กรนะครับโดยเฉพาะเรื่องที่สำคัญอย่าลืมเรื่องแรงจูงใจนะครับเราคุยไปแล้วก่อนหน้า HR ต้องพยายามที่จะ ทำกิจกรรม สื่อสารรณรงค์แคมเปญใดๆก็แล้วแต่ผ่าน activity ใดๆก็แล้วแต่ที่ทำให้ คนเห็นความสำคัญของคุณค่าของงานที่เขาทำ ในงานที่เขารับผิดชอบที่มีกับองค์กรมีกับหน่วยงานมีกับคนอื่นๆนะครับนี่คือโจทย์ท้าทายมากๆฝากไว้5เรื่องนะครับ episode ท้ายนี่เป็น episode สั้นๆนะครับที่อยากให้ท่านดูเอาละเวลาที่ท่าน จะทำงานใดๆเนี่ยอย่าลืม ว่าเราต้องการ ให้คนทำงานของเราเนี่ยเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาองค์กรเนาะ แต่คนที่จะพัฒนาองค์กรได้เป็นกำลังสำคัญเป็นส่วนหนึ่ง ขององค์กรของเราเนี่ยที่จะช่วยขับเคลื่อนองค์กรมันต้องมีความรู้มันต้องมีทักษะและพฤติกรรมการทำงานมันต้องเอื้อ มันจึงจะทำให้เกิดผลลัพธ์ของงานตามตัวชี้วัดที่เราต้องการไม่ว่าจะวัดโดย KPI หรือ OKR หรือ MBO ใดๆก็แล้วแต่นะครับ ฝากไว้ครับและขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับอย่าลืม HR Component Podcast ใน episode ต่อๆไปครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟัง HR Companion Podcast พบกันใน episode หน้าครับ สวัสดีครับ